เอาละครับสวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับวันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey นะฮะและ Soul Strike นะครับมาครับวันนี้เราจะมาคุยกันถึงการ enhance soul part กันนะครับผมนะรูปกระเป๋านะครับผมเนาะแล้วก็กดเข้าไปตรงนี้นะครับจะเห็นว่ามันขาดอุปกรณ์ที่เป็นไอหินสีเหลืองนะครับเราเล่นมานานแล้วก็ยังไม่มีสักก้อนเลยเห็นไหมครับอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับผมมาจากการเล่นแร่แปรธาตุนะเราก็ต้องเข้าไปที่บ้านแล้วนะครับเดินไปที่หม้อนี้นะครับผมแล้วกด Alchemy นะครับเมนูทางซ้ายที่2เนาะนะครับจะเห็นว่ามีก้อนเหลืองๆนี่นะครับผมนี่นะครับมีทั้ง3ขั้นเลยมาจากการที่เราใช้ก้อนเล็กนะครับหลอมมาเป็นก้อนใหญ่ขึ้นนะครับผมเล่นแร่แปรธาตุกันนิดนึงอะนะอ่ะเลือกจำนวนที่ต้องการนะฮะแล้วกด transform ตรงกลางนะครับผมแต่เตือนนิดนึงนะ มันใช้เหรียญทองค่อนข้างเยอะนะเหลือไว้ตีบวกบ้างนะฮะ <laughs> เรียบร้อยมาแล้วครับผมนะจากนั้นก็ไปตีบวกกันนะครับ จัดกันไปนะฮะเนี่ยจริงๆก็ต้องบวกกันเยอะเลยนะครับจะสังเกตว่าใช้ทองค่อนข้างเยอะนะแล้วโอกาสสำเร็จก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับเราต้องตีบวกจนได้หลอดซ้ายบนเต็มนะครับเนาะจะทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นอีกนะครับเราก็จะกดไปเรื่อยนะครับนี่เราก็ทำวนๆไปตัวละครเราก็จะเก่งขึ้นแล้วไปด่านต่อไปได้เรื่อยๆนะครับโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังเราอยู่ด้วยกันนะใครสนใจเกมสนุกสนุกมันๆอย่างนี้นะ Soul Strike นะผมสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดได้เลยนะครับผมแปะไว้ให้ในคำอธิบายแล้วนะครับผมนะจะโหลดเกมนี้อย่าลืมกดลิงก์นี้แล้วก็โหลดไปเล่นกันนะครับผมก่อนจะจากกันไปนะก็ขอบคุณ supporter ระดับนักผจญภัยด้วยนะครับผมนะแล้วก็ทุกคนเลยนะที่ support กันมานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าๆนะครับฝากทุกๆคอนเทนต์ด้วยนะครับไปแหละวันนี้สวัสดี